ช่างสร้างสร้อยสุดซอย ผมแค่มาซ้อมไลฟ์สดไว้เฉยๆนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะไลฟ์เขาทำกันยังไงนะครับไลฟ์สด ผมก็เลยมาซ้อม มาลองทำดูเฉยๆครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็ไม่รู้หรอกทำเล่นๆไปงั้นแหละครับ นี่อยู่กับที่ทำงาน อ้าวไม่มีเสียงอ่ะ ทำไมโทรศัพท์ไม่มีเสียงอ่ะ โอ้ขอบคุณมากครับพี่ ผมกดไลค์ คลิป short พี่ตลอดเลย ทำไปเรื่อยๆพี่ ทำไปเรื่อยๆสักวันต้องเป็นของเราอ่ะ เพราะว่า พี่ต้องตั้งพี่ตั้งค่าให้มันให้คลิป short พี่ให้มันมีตัวสีแดงๆให้มันมีปุ่มกดติดตามอ่ะพี่ แล้วคนมันจะกดติดตามง่ายกว่ากดตรงหน้าช่องอ่ะ พี่ทำไม่ทราบว่าพี่ทำหรือยัง เพราะว่า ช่องของแฟนผมอะ ตั้งแต่ทำคลิป short มาแล้วก็ทำปุ่มกดติดตามสีแดงๆอะ ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเดือนนี้ก็ ได้เป็นร้อยคนเลยนะ สำหรับการผมไม่รู้ผมไม่รู้ตั้งแต่ที่แรกไงว่ามันทำได้ พี่ลองไปศึกษาดูตาม YouTube ว่าเวลาตั้งค่าให้มันเกิดปุ่มผู้ติดตามสีแดง สำหรับคลิป short ของเราอะเขาทำกันยังไงผมก็ทำแล้วมันก็ลืมไปแล้วผมก็ทำตามที่ YouTube ก็ทำเหมือนกัน เพราะว่าคนมันจะกดมันดูคลิป Shorts เราแล้วเขาก็กดติดตามจากตรงนั้นได้เลย แต่ถ้ามันไม่มีปุ่มสีแดงๆให้ขึ้นคำว่ากดติดตามอ่ะคนมันต้องเข้าไปที่หน้าช่องมันถึงจะ กดติดตามได้ ถ้าลงบ่อยๆวันหนึ่งลงคลิป Shorts สัก3คลิป นั่นนะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้น feed ครับลงบ่อยๆถ้าเราลงมั่งไม่ลงมั่งแบบผมเนี่ยมันไม่ขึ้น feed หรอก คลิปอะไรก็ลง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 ไปมันก็ลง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 ไปได้หมด เราไม่รู้ว่าสักวันมันอาจจะปัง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 เหมือนคลิปของฝรั่งที่แบบ10 ล้าน ประมาณเนี้ย10 ล้านก็ผ่านกฎ YouTube ไปแล้ว คือเราไม่ต้องมาถ้าคลิป Shorts มันถึง10 ล้านเราก็ผ่านกฎของ YouTube สร้างรายได้ได้เลย ช่วงนี้ผมก็เป็นบ้าอยู่กับเรียวอ่ะ ไม่ได้มา YouTube เลย ไม่รู้เป็นบ้าอะไรกับเรียว Facebook อ่ะ ก็คือมันเป็นการตลาดของมันมันก็ดึง มันพยายามที่จะดึงคนจาก TikTok จาก YouTube ไป การตลาดของไอ้มาร์คมันหัวดีมาก แล้วกินเน็ตอย่างเยอะด้วยนะ เรียวเนี่ย ผู้ติดตามพี่เยอะยัง ลองไลฟ์เก็บเวลาไปไว้เรื่อยๆนะครับผมเผื่อผู้ติดตามผมปังถึง 1,000 คน เราจะได้ไม่ต้องมานั่งปั่นเวลากัน สัก10 นาที มาละ10 นาที10 นาทีนานๆ40,000เดี๋ยวก็ครบเองอะ นั่นแหละครับพี่ต้องไปทำ คลิป Shorts ให้มันมีปุ่มสีแดงๆ ปุ่มสีแดงๆที่มันเขียนว่าติดตาม นั่งพักดิคะพักเที่ยงค่ะ แม่จัดให้ Channel ไม่ซ้อมไลฟ์สดไว้เลยนะ ปีนี้คุณต้องทำให้ผ่านนะรู้เปล่า ไปจมอยู่แต่กับเรียวเรียวกว่าจะผ่านดูสิขนาดเกิน ผู้ชมเกิน 1,000 ครั้งแล้วมันยังเงียบมันขี้โกงหรือเปล่าเรียวอ่ะ กินแล้วค่ะ พี่1 เดือนผู้ติดตาม54คนพี่เก่งแล้วนะ พี่รู้ว่าผมทำมาเนี่ย กี่ปีแล้ว มันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวงั้นหรอกพี่ ให้เขาก็แบบเขาก็ไปแลกกันเหมือนกันนะ มันไม่ใช่ว่า มันบ่แม่นว่าเราสิต้องท่าคนมากดติดตามเดะ เห็นบ่นับตามช่องทั่วไปน่ะ ช่องที่เขาบ่ทันได้พอพันคนน่ะ เขาก็ไปแลกกันคือกัน ไปแลกผู้ติดตามกันคือกันครับ วันวันหนึ่งถ้าแต่ละมื้อเรามีเวลาว่างเราก็เข้าไปคอมเมนต์ทักทายเขาแล้วก็ ฝากช่อง ฝากช่องเขาจั่งซี้ เราไปกดติดตามเขาแล้วก็ฝากช่องเขา ให้เขาแบบย้อนกลับมากดติดตามเราคือกัน แต่ว่าอย่ามื้อหนึ่งอย่าเฮ็ดหลายเฮ็ดจักประมาณ10คนก็พอจั่งซี้ ถ้าเฮ็ดหลาย มันสิจับได้ AI มันสิจับได้ว่าเราไปแลกซับ โอ้ยเฮ็ดทุกวิถีทางอะผม พ้อเด็กน้อยอยู่ไสผมก็เฮ้ย กด ช่อง YouTube ให้ดูว่าจั่งซี้ คุมเด็กน้อยกดติดตามกดติดตามให้ ช่องแม่จัดให้ Channel ช่องแฟนผมเขาก็ มีแต่เด็กน้อยครับกดติดตามให้เพราะว่ามันเป็นการเฮ็ดเกม แต่ว่าพอช่วงหลังหลังมานี่เฮ็ดเกี่ยวกับอาหารแล้วก็ เฮ็ดคลิป Shorts ลง ก็คน ผู้ติดตามก็ขยับมาหลายคือกันครับ คนส่วนหลายเขาก็ คนที่ติดผู้ติดตามหลายหลายแล้วเขาก็บ่มาเบิ่งช่องคนติดตามน้อยน้อยดอก เดี๋ยวพอมันเกินมันได้ครบพันคนแล้ว ก็ต้องมานั่งไลฟ์เจ้าเห็นว่านั่งไลฟ์แต่ละช่องเขานั่งไลฟ์เพื่อที่จะเก็บเวลาให้มันผ่าน40,000นาทีไปได้ มันบ่เป็นหยังดอกครับ เฮ็ดลงไปนำกันก็ได้ มันบ่เป็นหยังดอก เจ้าดีดพิณดีดหยังแต่ละมื้อเจ้าก็เฮ็ดลงช็อตมื้อละสามเทื่อ เช้า กลางวัน เย็นจั่งซี้ มันต้องมีจักคลิปหนึ่งล่ะที่มันขึ้นฟีด คนก็สิเห็นจั่งซี้ แต่ว่าไก่ตีเจ้าอย่าไปซ้อมไก่เดะ มัน <laughs> บางคนมันซังเรามันกดรายงาน กดรายงานเกี่ยวกับทารุณกรรมสัตว์จั่งซี้มันก็บ่ผ่าน เบิ่งช่องแฟนผมแหน่เป็นหยัง เทิงเกม เทิงอาหาร เทิงเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปหยังไปทั่วเบิดแล้ว เจ้ามี YouTube เอ๊ย ถ้าเจ้ามี Facebook เจ้าก็คัดลอกลิงก์ไปวาง Facebook ให้มันแบบคนกดติดตามจั่งซี้ ฝากช่อง YouTube จั่งซี้ โอเคครับ 10 นาทีแล้ว พอส่ำนี้ล่ะครับผม มื้อหน้าก็มาทักทายคุยกันใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ